เอาสวัสดีที่เราคนที่เผยคลิปเข้าดูคลิปนี้กันนะครับสำหรับในตอนนี้เราอยู่กับเกม Gransaga กันนะครับและนี่ก็เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะซึ่งในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Artifact นั่นเองนะครับว่าถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่มาเล่นตอนนี้เนี่ยควรจะหา Artifact ชิ้นไหนไปดีนะครับควรจะเปิดกาชาหรือว่าแบบเปิดมาแล้วเนี่ยมันควรใช้ไหมอันไหนจะใส่ยังไงดีนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ ซึ่ง Artifact ก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะฮะ เอาเป็นว่าผมจะเริ่มตั้งแต่ rank SR ก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะเป็น rank ที่หาได้ง่ายสุดแล้วนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะเปิดกาชามาเกลือแต่อย่างน้อยก็น่าจะต้องมี SR ติดกันมาบ้างนะครับ โอเค ใบแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือใบนี้นะครับ SR เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ใบต่อไปเป็น Damage Boss นะครับ หน้าตาแบบนี้นะ อ่า แล้วก็เพิ่ม damage ชนะทางธาตุนะครับ ชนะทางธาตุคืออะไร ก็อย่างเช่นว่าธาตุไฟเนี่ยไปตีธาตุลมเนาะ ก็จะทำ damage ได้มากขึ้น ซึ่งถ้าเราใส่ไอ้ใบนี้เข้าไปเนี่ย damage ที่เราทำได้ในส่วนนั้นนะครับ มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้วใบสุดท้ายนะครับ ผมแนะนำว่าช่วงต้นเกมใส่เป็น critical rate ดีกว่าเป็นใบนี้นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาส critical เนาะ แต่ว่าช่วง late game นะครับให้ใส่เป็น critical damage แทนนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย status ของตัวละครเรามันยังไม่แน่นนะครับในส่วนของเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าโอกาส crit rate ที่ได้มาจากบอร์ด status เนี่ยมันก็ยังน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราไปลงที่ critical rate ดีกว่า ให้ตีติด critical บ่อยๆ ดีกว่านะครับ คือเราจะทำ crit damage แรงๆไปทำไมในเมื่อว่ามันยังไม่ตีติด crit เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเนาะก็เน้นไปที่ crit rate ก่อนดีกว่านะครับ แล้ว late game เนี่ยค่อยเปลี่ยนไปเป็น crit damage SR ใบอื่นๆนะครับมีใบไหนใช้ได้บ้างนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นใบเพิ่มความเสียหายของธาตุตัวละครนะครับ อย่างอันนี้เนาะมันบอกไว้ว่าตัวละครที่เป็นธาตุไฟนะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ธาตุไฟตอนนี้ในเกมเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวเนาะก็จะมีลัสนะครับ อ่าเป็นตัวพระเอกเนาะแล้วก็ คิว อี แล้วก็ตัวพิเศษอีกน็อกนะครับสามใบนี้เอ้ยไม่ใช่สามตัวนี้ใช้กับใบนั้นได้เลยนะครับแต่ว่าช่วงต้นเกมอีกน็อกก็คือตัดไปเลยเนาะก็ใช้ได้แค่ลัสกับ คิว อี ไป นะครับใบอื่นๆนะครับก็จะเป็นธาตุน้ำอันนี้เนาะอันนี้ธาตุลมนะครับ ธาตุแสง อันนี้ธาตุดิน อันนี้ธาตุมืดนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ปะเออ ประมาณนี้แหละ อ่า ลืมไปอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ เป็น Artifact เพิ่มผลการ heal นะครับ ก็คือจะทำให้ผลการ heal ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจากยาหรือว่าจาก skill เนี่ย เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูกันที่ SSR นะครับ SSR เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ปลดเลยนะครับ ก็อาจจะใส่เป็น SR ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราได้ใบซ้ำมาเนี่ยเอามาขัดมันก็จะได้พลังป้องกันเพิ่มได้เลือดเพิ่มมากกว่า มันก็ได้ status เยอะกว่าแล้วนะครับ อย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่างเช่นผลโจมตีเนาะอันนี้เป็นใบโจมตีของ SSR นะครับถ้าไม่ขัดเลยรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขัดเต็มเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ก็คือ max อยู่แล้วมันเยอะอยู่แล้วนะฮะซึ่งถ้าไม่ขัดเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อเอามาเทียบกับ SR นะครับที่ปลดเต็มแล้ว เนี่ย SR ถ้าเกิดปลดเต็มมันก็มีประสิทธิภาพมากกว่า SSR ที่ไม่ได้ปลดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันที่ปลดเต็มแล้วก็ควรใช้ไปก่อนนะครับ ไม่ควรที่จะย่อยนะฮะคือเอาง่ายๆเอาปลดให้มันเต็มห้าก่อนและหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าได้เกินมาก็ค่อยย่อยอ่าใบแรกนะครับก็เป็นใบโจมตีเหมือนกันนะครับ ซึมแล้วก็ต่อไปเป็นใบ damage บอสนะครับตีบอสได้แรงขึ้นใบต่อไปชนะทางธาตุนะครับและใบสุดท้ายนะครับมีอยู่ด้วยกันสองใบที่แนะนำนะครับก็จะมีเป็น White Thorn Lady นะครับใบนี้ใบนี้จะเก่งมากๆนะครับเพราะว่ามี option Critical Damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะแต่มีดีกว่านั้นก็คือออฟล่างครับ damage ที่เราทำจะไม่สนพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ late game นี่สำคัญมากๆนะครับถ้าไม่มีนี่ damage หายเลยอ่ะซึ่งถ้าหากว่าใครที่หา White Thorn Lady ไม่ได้นะครับก็ใส่เป็น Crit Damage ก่อนก็ได้นะครับใส่ไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่า White Thorn Lady มันก็ค่อนข้างจะหายากนะครับแต่ปัจจุบันน่าจะ หาง่ายแล้วมั้งอืมถ้าเกิดไปเจอกล่องเลือกนะครับอะไรก็ตามที่มี White Thorn Lady เนี่ยก็เอาให้เต็มห้าไปก่อนขัดห้าไปก่อนได้เลยยิ่งดีนะครับคู่ไปกับใบโจมตีนะครับใบคือแนะนำว่าสองใบนี้ใบโจมตีกับ White Thorn Lady เนี่ยควรเอาให้เต็มก่อนนะครับอ่าเอาเป็นว่าผมแนะนำสี่ใบนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเอาแบบเปิดกาชาหาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อไปจะเป็น artifact ที่ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็น artifact ที่หาได้จากการไปตีบอสประตูมิตินะครับจะมีเป็นกิฟฟอนกับอ่ากริมนะฮะไคมดีเอิมชื่อไคมเนาะใบกิฟฟอนนะครับจะเพิ่ม damage ชนะทางธาตุเหมือนกับใบกาชาที่แนะนำไปเลยนะครับแต่ว่าจะให้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับถ้าเกิดเป็นมาจากตู้กาชาเนี่ยจะได้เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นใบกิฟฟอนจะได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ใส่ไปแล้วก็ damage บอสด้วยนะครับ damage บอสไอ้เจ้าตัวไคมเนี่ยไอ้ที่เป็นยมทูตเนี่ยนะฮะก็จะได้เพิ่มมาเยอะกว่าตู้กาชา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะใส่กันประมาณนี้นะฮะสี่ใบนี้หลักๆแบบหลายคอนเทนต์เลยนะครับก็ใส่ประมาณนี้แหละเซตเดียวนะครับ Advance ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีใบเฉพาะทางธาตุนะครับอย่างเช่นใบนี้นะครับก็คือเราจะโจมตีเป้าหมายที่เป็นธาตุไฟได้แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก Critical Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอย่างอันนี้ก็เป็นโจมตีธาตุมืดแรงขึ้นโจมตีธาตุแสงแรงขึ้นนะครับก็สมมติว่าเราจะไปตีกับบอสธาตุแสงนะครับเราก็สามารถที่จะเอาใส่ใบนี้เข้าไปได้นะครับอาจจะเอาไปแทนอ่าใบ damage บอสนะครับเป็นใบชนะทางธาตุนั้นเอ้ยไม่ใช่เป็นใบตีธาตุนั้นแรงขึ้นแทนอันนี้อย่างเงี้ย ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าเราดูแล้วเออใน quest เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีบอสนะครับเราก็สามารถเอาใบนั้นออกแล้วใส่เป็น damage ธาตุแบบนี้แทนก็ได้หรือจะใส่แบบนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็แรงอยู่แล้วนะฮะอาจจะไม่ใส่ damage บอสก็ได้นะครับมันก็มีหลายธาตุเลยนะครับมีมีตีธาตุน้ำตีธาตุลมตีธาตุดินนะครับก็ไปหากันเอาเองนะฮะไปเปิดกาชาลุ้นกันเอาเองเราดูหน้ารวมกันหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้พูดทีเดียวนะฮะเซตต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือเป็น artifact เกี่ยวกับการต้านทานสถานะนะครับอย่างเช่นใบนี้นะครับใบกันสถานะ slow นะครับถามว่า SR มีไหมมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ไปไล่เปิดเดี๋ยวสู้เปิด SSR ใบเดียวดีกว่าคือ SSR ต้านทานสถานะเนี่ยมันจะต้องขัดหนึ่งนะครับก็คือได้ซ้ำมาคือต้องได้สองใบนะครับเอามาเนี่ยเอามาบวกทีหนึ่งนะครับแล้วมันจะได้ต้านทานสถานะนั้นๆไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าไม่ขัดมันจะอยู่ที่แปดสิบนะฮะเมื่อเต็มหนึ่งร้อยนะครับก็จะมีการสถานะพวก slow อันนี้เป็นใบการ slow นะครับ กันสถานะเปียกปะเออน่าจะใช่สถานะลอยนะครับ อันนี้น่าจะล็อกขา อันนี้เหมือนจะใบ stun ล้มแล้วก็ กระเด็นนะครับมีประมาณนี้นะครับคือควรมีติดตัวไว้อย่างน้อยหนึ่งใบนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันต้องใช้เหมือนกันนะครับ คือผมก็ยังเสียดายเลยว่าที่ย่อยไปเยอะเนี่ยมัน เอ๊ผ่านด่านยากเหมือนกันมาดู Artifact Limited กันนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นช่วงที่มีตู้เนี่ยมีซับพอที่จะเปิดได้ผมก็แนะนำว่าเปิดไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันดีต่อการเล่นเรามากๆนะฮะก็คือสองใบนี้นะครับจะมีเป็น ใบ summer ที่เป็นรูปอ่ามิโคโคโระว่ายน้ำนะฮะถือดาบอยู่นะครับก็คือมันจะมี buff บวกให้นะครับเมื่อเราอยู่ใน quest หลักนะครับจะบวกพลังโจมตีเพิ่มแบบมหาศาลมากแล้วก็บวกเลือดด้วยนะครับอันนี้มันจำเป็นต่อการไปลงด่าน hard มากๆนะครับมันจะมีเนื้อเรื่องระดับยากอยู่ซึ่งมันจะ drop ชุดป้องกันให้เราระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีใบนี้มันจะช่วยผ่านด่านได้ง่ายมากๆนะครับผมยังไม่มีเลยนะฮะก็ลำบากมากๆนะฮะแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับถ้าหามาคู่กันได้ก็ดีเลยนะครับอันนี้ เป็นใบเพิ่ม damage บอสนะครับแล้วก็เพิ่มในโหมดเนื้อเรื่องระดับยากเหมือนกันคือถ้ามีสองใบนี้เนี่ยก็สามารถผ่านเนื้อเรื่องระดับ hard ได้ชิวๆแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ชิวขนาดนั้นนะมาดู Artifact สองเซตสุดท้ายกันนะครับเซตแรกผมจะเรียกเป็นเซต Guardian นะครับก็คือเราจะต้องปลดให้ได้ตามเงื่อนไขของมันก่อนนะครับอย่างอันนี้ต้องปลดสามนะครับก็คือได้มาทั้งหมดสี่ใบเนาะมีใบต้นนะครับแล้วก็เนี่ยได้ซ้ำมาอีกสามใบนะครับ อันนี้ต้องได้ห้าได้สองมันจะมีเลขบอกอยู่เนี่ยนะครับว่าต้องปลดเท่าไหร่นะครับนี้ปลดหนึ่งปลดห้าปลดห้าปลดห้าอันนี้ก็ปลดห้านะครับถามว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับเอาไปปลดระบบ Guardian นะครับเอา status เพิ่มนั่นเองนะฮะซึ่ง Guardian แต่ละใบนะครับถ้าเกิดว่าเรายิ่งปลดเยอะนะครับ มันก็ได้ status มาด้วยนะก็คือตัวละครที่ใส่ใบพวกเนี้ยนะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามที่มันบอกนั่นแหละนะครับอย่างถ้าเกิดขัดห้าก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นไปห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้ระบุนะว่าต้องเป็นธาตุไหนเป็นตัวละครแบบไหนครับแค่ใส่ก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วเจ้า Guardian เนี่ยมาใช้ยังไงนะครับให้เราไปที่ขีดสามขีดก่อนนะครับแล้วลงมาตรงนี้นะครับจะเจอเมนู Guardian อยู่กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกอันซ้ายนะครับ นี่มันจะมีเหล่า Guardian ทั้งหลายมานะฮะถ้าเราทำตามเงื่อนไขครบนะครับก็จะปลด Guardian ให้เราได้ใช้กันนะฮะนี่อย่างอันนี้ละกันแมวผมยังไม่ปลดเลย นะครับก็เราจะต้องใช้ Artifact นะครับที่ขัดห้ามาปลดตรงนี้ก็คือ ไอ้ลุงแมวคนเมื่อกี้เอาผมหาไม่เจอแล้วเอาเป็นว่าเราต้องทำ Artifact ของมันให้ครบตามเงื่อนไขนะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับกดยืนยันเนี่ยอย่างอันนี้ใช่ไหมผมมี item ครบนะครับผมก็มากดมอบให้มันนะครับมันก็จะผ่าน quest นะครับพอเราทำทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับมันก็จะปลดให้ใช้เป็นแบบนี้ อ่ามาที่ตรงจัดทีมนะครับนี่แล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Guardian นี่ให้เราใช้แบบนี้เลย นะครับ คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบว่ากดแล้วตัวละครออกมาตีอะไรเงี้ยคือเป็น buff ให้เรานั่นเองนะครับอย่างอีฟนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับเป็น guardian ที่เก่งมากไปได้หลายคอนเทนต์เลยนะครับเมื่อกดแล้วนะครับตัวละครเราจะได้ buff damage ชนะทางธาตุเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage บอสด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่เหมาะกับมันนะครับอย่างเอ่อเลอานะครับเป็นตัวที่เก่งกับการลงบอสประตูมิตินะครับฟิโอน่าก็เก่งกับโหมด challenge นะครับที่เอาไว้จัดอันดับของผู้เล่นนะฮะอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับหรือว่าโรสนะครับที่เก่งกับโหมด story นะครับโหมดด่าน hard ที่ต้องไปเล่นเพื่ออัพชุดนั่นแหละซึ่งถ้าปลดมาแล้วนะครับให้ไปที่ไอ้บอร์ดอัพตัวละครนะครับแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับโหมด guardian นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีการอัพ status เพิ่มเติมนะฮะก็คือใช้ไอเทมผีเสื้อเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นระบบที่ผมเรียกได้ว่าส้นตีนมากนะฮะเดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวมากกว่านี้อ่ะและนี่ก็คือไอใบเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่าใบแมวอย่างใบนั้นอะถ้าเกิดจะปลด guardian แมวตรงนั้นนะผมจะต้องได้ใบนี้หกใบแล้วก็มาขัดให้เป็นห้า นะฮะได้ซ้ำจนมันเนี่ยเต็มเก้าสิบเลยนะครับแล้วก็มาดูสองใบสุดท้ายนะครับที่แนะนำกันซึ่งจริงๆแล้วแนะนำแค่ใบเดียวก็ได้นะเพราะอีกใบไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับก็คือใบนี้นะฮะใบคุณลุงนะฮะใบคุณลุงนี่ทำอะไรได้นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็น ขัดห้านะครับแล้วก็ critical damage กับบอสด้วยนะครับแต่จะเพิ่มเฉพาะดันฟาร์มชุดเท่านั้นนะครับไอไปที่ดาบคู่ตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีสองโหมดนะครับก็จะมีโหมดแบบเนี่ยอันเนี้ยเป็นด่านที่เราผ่านเนื้อเรื่องมานะครับมันก็จะมีให้ฟาร์มอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราลงด่านพวกนี้นะครับแล้ว เราใส่ artifact ใบนั้นของลุงอ่ะเออมันก็จะมีผลแต่ถ้าเกิดเราเอาไปเล่นกับคอนเทนต์อื่นเนี่ยมันจะไม่มีผลเลยนะครับไม่บวกโจมตีใดๆเลยนะครับเป็น artifact บวกป้องกันโง่ๆเปล่าๆเลยแล้วก็ดันฟาร์มชุดอีกอันหนึ่งนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเซตบอสที่ดีที่สุดในเกมนะฮะทั้งหกตัวนี้เลยนะครับยกเว้นรีเอ็นแม่งโคตรกาก <laughs> ซึ่งสำหรับวิธีลงบอสหกตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปไกด์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ลงไม่ผ่านลงไม่เป็นก็ไปดูคลิปพวกนั้นได้นะครับอ่า artifact อีกใบหนึ่งนะครับที่แนะนำก็เหมือนกับคุณลุงนั่นแหละนะครับแต่อันนี้เป็นเพิ่มในเรื่องของ ค่า status ป้องกันนะครับเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใส่เลยนะครับเพราะชุดลงดันที่ผมใส่กันเนี่ยก็จะเป็นเอาอันเนี้ยแทนใบโจมตีนะครับแล้วก็ใส่ damage บอสถ้าอะไรพวกนั้นแหละนะครับไม่ได้ใส่ใบนี้ไม่ได้ใช้ใบนี้เลยแต่ว่าถ้ามีไว้ก็ดีนะเผื่อ ติดตัวไว้นะฮะก็คลาสต่อไปก็น่าจะเป็นพวก Grand Weapon แล้วนะครับก็ขอฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้วิดีโอนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเพราะงั้นคืนนี้โอเยสุมินาไซ ฝันดีทุกคนครับ